สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ FC ก็วันนี้ เช้าวันนี้นะครับ FC สวัสดียามเช้าเนาะ นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห ก็วันนี้ก็ขึ้นเขาเหมือนเดิมนะครับ FC โอ้ย เสียงลม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ FC เดินลงไปด้านล่างนะครับ FC นี่แหละครับ สูงนะครับ FC หน้าผา ก็มานั่งชมวิวชมบรรยากาศนะครับ FC ภูเขาเนาะ ลูกนู้นนะครับ FC ยาวเลยนะครับ FC โน้น มองไปฝั่งด้านนี้นะครับ FC ข้ามเขาไปโน้นนะครับ FC ไกล ก็จะเป็นสกลนคร ไปทางนี้ก็จะเป็นทางนาแกเนาะ โอ้ย ก็ขึ้นมาหาอยู่หากินนะครับ FC ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นทางเดินนะครับ นี่ครับ ก็มันสูงชันเนาะ ลงไปด้านล่างนี่ครับ จะเป็นปื้นหรือว่าเป็นจ้ายนะครับ FC แถวนี้ เดินเลาะไป เดินเลาะมาก็มาถึงตรงนี้นะครับ FC ก็ขึ้นมา พา FC มานั่งชมวิว โอ้ย ภูเขานู่นนะครับ หลายลูกนะครับ FC บรรยากาศตรงนี้นะครับ ดีนะครับ FC ลมพัดเย็นสบาย ลมตลอดนะครับ FC โอ้ย ทางบ้าน FC หนาวหรือยัง ทางบ้านผมหนาวนะครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ ก็ขึ้นเขาตอนกลางคืนเนาะ เป็นล่าหนูนะครับ FC ไม่ได้สักตัวเลย ก็อย่างว่าเนาะ พาน้องหมาไปหาก็ ไอ้น้องนาคก็เสียชีวิตแล้วนะครับ FC ตายแล้ว โอ้ เสียดาย เหลืออยู่หกตัว ก็พาไปหาอยู่หากินเนาะ ล่าหนูนะครับ FC ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป นอนอยู่บ้านทั้งวันนะครับ FC เพราะว่าขึ้นเขามันเหนื่อยเนาะ ไม่รู้จะขึ้นไร่ขึ้นสวนเนาะ เป็นสลัวสลัวนะครับ FC เนาะ มองไม่ชัดนะครับ FC มองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ บริเวณนี้นี่ จะเป็นหน้าผาไปนะครับ FC มีทางเดินขึ้น ทางเดินลง ก็มานั่งชมวิวก่อนนะครับ FC ชมวิวชมบรรยากาศ นั่งรับลมหนาว โต้ลมหนาว สุดยอดเลยนะครับ ถ้าลงไปตรงนู้นนะครับ FC ลงไปเดินไปนะครับ ไกล ไกลสุดยอดเลยนะครับ FC อยู่ทางโน้นมันจะอยู่ภูเขาสองสามลูกเนาะ จะอยู่ฝั่งทางนาแกเนาะ นครพนมนะครับ FC นี่ ไปบริเวณนี้ครับ FC เป็นเขาเป็นเนินเป็นเนิน เป็นเขาไปนี่ มันเป็นโคกครับ FC เป็นโคกเป็นดงเป็นแบบนี้แหละครับ ขึ้นเขาลงห้วย โอ้ย ก็เนาะ ขึ้นมาหาอยู่หากินก็ยังไม่หมานนะครับ FC ทางเดินก็โหดจริงๆ นะครับ FC วันนี้ไม่ได้พาน้องหมามาด้วยเนาะ ก็ไปตามภาษาเองนะครับ FC เผื่อเห็นเห็ดขอนเนาะ ก็บางทีมันมีเห็ดขอนเนาะ เห็ดขอนออกหรือยังก็ไม่รู้ ขึ้นมาหลายครั้งแล้วครับ FC ยังไม่เห็นสักดอกเลยเนาะ ครับ นี่บรรยากาศเนาะ วิวนะครับ FC โอ้ ตรงนี้นี่ ผม แถวนี้ครับ FC ผมเดินลงมาบ่อยเนาะ ก็อย่างว่าครับ FC ลงหาอยู่หากินเนาะ เลาะไปเรื่อยๆ นะครับ FC ครับ ทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับ FC โน่นนะครับ เดินขึ้นมา ก็ถึงหลังเขานะครับ FC จะเป็นหลังเขา โอ้ ทำไมรกจัง เขาบนเขานี่หลังเขาก็รกเนาะ นี่ครับ โอ้ เห็นทางแล้วครับ FC ทางเดินเนาะ นี่ ก็เนาะ ไม่ได้ขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับ FC ขึ้นวันสองวันมาขึ้นแล้ว ก็เลาะดูสวนยางก็ดูก็สวยอยู่นะครับ FC เนาะ ถ้าฝนตกมาใส่อีกก็ดีนะ เริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว ฝนก็ตกใส่ข้าวเนาะ โอ้ ทางก็แทบจะไม่เป็นทางเดินแล้วนะครับ FC อึมครึมอยู่ โอ้ เมื่อวานนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกมา ฝนตกมาก็ บางคนก็วิ่งหาที่ตากข้าวเนาะ ไม่ตากข้าวก็ฝนตกอย่างว่านะครับ FC เนาะ โอ้ ไม่รู้เขามาทำอะไรตรงนี้ นี่ครับ ไป เข้าไปหาทางออก ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินของผม ทางเดินประจำเนาะ ส่วนมากตามหน้าผาผมจะไม่ค่อยลงนะครับ FC เพราะว่าลงไปได้ก็หาทางขึ้นมันชันเนาะ นี่ครับ ลอดไปตามกิ่งไม้แล้วครับ FC โอ้ โอ้ย ไม่ได้มาเดิน ไม่ได้ขึ้นมาเดินตั้งนานเนาะ มันก็รกอย่างว่านะครับ FC เนาะ นี่ ออกมาแล้วครับ FC อ๋อ ไม่ใช่ทางเนาะ นี่ครับ จะเป็นทางเดิน เลาะหาอยู่หากิน ไปครับ ก็ชมวิวชมบรรยากาศเนาะ นั่งให้ลมพัดเย็นๆ นะครับ FC นั่งลมพัดเย็นๆ สบายใจนะครับ ขึ้นเขาก็ดีอย่างไม่ดีอย่างเนาะ ขนาดขึ้นเกือบทุกวันนะครับ FC ยังเหนื่อยเนาะ นี่ครับ ผมก็ วันนี้ก็ช่างพงไม่ได้มาด้วยเนาะ ช่างพงก็อยู่บ้านกรีดยางเนาะ ผมก็มาคนเดียวเนาะ เมื่อเช้านี้เห็นช่างพงไปหยอดน้ำกรดนะครับ FC อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ